สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้ามื้อนี้ Apple Channel สิพาพี่พาน้องมากิน คั่วลาบจ้ะพี่น้องแล้วก็อ่อมเนื้อเด้อจ้า แกล้มผักสดเต็มถาดจ้า กับบักพริกหน่วยจ้ะพี่น้องพริกสด พี่น้องสนใจแคบหมูก็สั่งเข้ามาได้เด้อจ้าแอปเปิลขายกล่องละหนึ่งร้อยบาทจ้ะพี่น้อง น้ำหนักสองร้อยกรัมเด้อจ้า ฝากพี่น้องอุดหนุนแอปเปิลแน่เด้อจ้า เดี๋ยว Apple สิเอา ไอ ดี ไลน์ไว้ใต้ด้านล่างคลิปเด้อจ้า กล่องละหนึ่งร้อยบาทจ้ะพี่น้อง พี่น้องกะทักเข้ามาได้เด้อจ้า เดี๋ยว Apple สิเอา ไอ ดี ไลน์ไปใต้ด้านล่างคลิป เดี๋ยว Apple กินสู่พี่น้องเบิ่งจากอันนี้ก่อน อืมกรอบสนั่นทุ่งจ้ะ มาจ้ามาลงมือกินกันได้เลยจ้าพี่น้อง แซ่บๆนำกันจ้ะ แอปเปิลกับค่ายากจ้ะพี่น้องโดนนั่น โกงแม่จ้ะพี่น้อง <laughs> แอปเสื้อผ้าแม่จ้ะ โกงเงินแอปเปิลไปหลอกเอาเงินแอปเปิลไปเจ็ด พันสาม โอ้เจ็ดพันสี่จ้ะเกือบ เนาะ อืม หลอกให้เขาลงทะเบียนแม่จ้ะเข้ากลุ่ม กลุ่มนั้นมีประมาณหลายคนจ้ะประมาณสิบกว่าคนหรือยี่สิบนี่แหละจ้ะ แล้วก็หลอกทำท่าว่ามาซื้อเสื้อผ้านำเฮาจ้ะแอปเปิลก็สิขายเสื้อผ้ามือสองกันไปจ้ะพี่น้อง หกสิบชิ้นแอปเปิลขายตัวละสามสิบบาท ก็สิตกลงราคากันที่ พันเจ็ด บวกค่าส่งสองร้อยห้าสิบจ้ะ แล้วแบบเนี้ย ให้ Apple สมัครสมาชิกหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทจ้ะขั้นตอนแรก Apple ก็สมัครเลยจ้ะที่แรก Apple ก็เอะใจ สิสมัครดีบ่น้อบ่แม่นเว็บโกงบ่แม่นอีหลี <laughs> แล้วบัดนี้สมัครสมาชิกหนึ่งร้อยหกสิบเก้า โอนขึ้นมาให้เฮาเพิ่นตั้งแอปขึ้นมาเองเห็นไหมจ้ะแอปกดเงินออกเห็นไหมจ้ะเงินเข้าเงินออกเห็นไหมจ้ะ อืม บัดนี้ก็โอนแล้วก็บอกให้ Apple กดเงินออกมาจังซั่นจังซี้เฮ็ดตามวิธีเขาบอกกันเลยจ้ะพี่น้อง บัดนี้สมัครขั้นตอนที่หนึ่งเลยจ้ะลงทะเบียนเลยบัดนี้จ้ะ ให้เฮาซื้อเป็นรองเท้าไหมจ้ะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วว่าสิได้เงินคืนจ้ะพี่น้อง ก็เข้าอัน แอปอันธนาคารที่เขาตั้งขึ้นมาเองล่ะจ้ะ เพราะ Apple สิถอนมันบอกว่า ถอนยังไม่ได้ ต้องรอขั้นตอนที่สองเสร็จก่อนพะนะจ้ะพี่น้อง ขั้นตอนที่สองเนี่ยโอนห้าพันสี่ แอปเปิลกับรู้อยู่จ้ะว่าเขาหลอก คิดว่าเขาต้องหลอกแต่ว่าเขาก็อยากได้เงินคืนไหมจ้ะ ก็เลยลองเบิ่งเอาไปมาแม่นอีเดียว ขั้นตอนที่สองนี่ซื้อเข็มขัดจ้ะพี่น้องห้าพันสี่ ที่จริง Apple ก็อยากขายเสื้อผ้ามือสองแม่จ้าเพราะว่าเสื้อผ้า Apple มันก็หลายเนาะ เอาไปมาก็เลยโดนเขาหลอกครับ ตอนนี้ Apple ก็ไปแจ้งความอยู่จ้ะ กะ เพราะว่าเขาใส่แอปอัน True Money Wallet แม่จ้ะส่งให้ Apple สแกน Apple ก็เลยโทรไปอัน True Money Wallet จ้ะ ให้เขาระงับอัน True Money อัน มิจฉาชีพไว้จ้ะ มากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็จะกินไปนำเว้าไปนำเด้อจ้ะ เตือนภัยเด้อจ้ะพี่น้องแอปขายเสื้อผ้าที่ให้เฮาอัน แอดไลน์น่ะอย่าไปขายเด้อจ้ะผู้ใดก็เลย ขายเสื้อผ้ามือสอง ให้เฮาเข้ากลุ่มอย่าเข้าเด้อจ้ะ เดี๋ยวนี้กำลังระบาดหนักใน Facebook เด้อจ้ะพี่น้อง ระมัดระวังกันหน่อยเด้อจ้ะเพราะ Apple ก็โดนมาแล้วจ้ะ เงินก็ก็บ่ได้คืนดอกจ้ะ Apple คิดว่าก็แจ้งความไปให้แบบ ให้แบบเตือนภัยประมาณนี้ไหมครับ เมื่อนี้ให้คลิปคำ แล่นหน้าแล่นหลังจ้ะพี่น้องทั้งไปโรงพักทั้ง เฮ็ดแคบหมู ทั้งไป ถ่ายเอกสารวันนี้ เดี๋ยวนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ระบาดอีกแล้วเด้อจ้ะนายกอุ๊งอิ๊งออกจากนายกแล้วไหมจ้ะ มันเริ่มมาอีกแล้ว ตอนนั้น ยังบ่หลายจ้ะ เริ่มระบาดหนักแล้ว มันเริ่มกินบักดินปาก ผักกะหลายคือเก่าจ้ะพี่น้อง มันนี่โอน ห้าพันสี่ร้อยจ้ะพี่น้อง แอปเปิลเว้าบ่ทันจบเลยสิเว้าต่อ โอน ห้าพันสี่ร้อย แอปเปิลกับที่แรกแอปเปิลโอนไป หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วเนาะ แอปเปิลขอเงินคืนมันก็บอกว่าต้องทำตามที่บอกทำขั้นตอนที่สองให้เสร็จก่อนค่อยจะได้เงินพะนะจ๊ะ ลิ้นฟ้าบ่ค่อยขมจ้ะมันเนี่ยแอปเปิลโอนไปเสร็จ ห้าพันสี่ร้อยแม่นบ่จ้ะแล้วกับบอกว่าแอปเปิลเฮ็ดผิดข้อบ่เฮ็ดตามที่เขาบอกพะนะจ๊ะแอปมันเลยอันบ่สามารถถอนเงินออกมาได้จังซี่แหมจ้ะพี่น้องมันนี่ให้ Apple โอนไปอีกแล้วจะไปแก้ไขพะนะจ๊ะพี่น้องมึงดู สามหมื่นสองพันสี่ร้อยเสี่ยวเงินใส่แล้วเนาะจะไปโอนจ้ะพี่น้องก็บ่โอนดอกจ้ะเพราะว่ารู้แล้วว่ามันหลอกบักพริกเอามาโชว์พี่น้องนะมันเจอให้มันงามมันถือได้จัดจัดจานก็เลยโดนไปจ้ะพี่น้อง เจ็ดพันสี่ร้อยก็คงสิบ่ได้คืนดอกจ้ะเพื่ออันมันอยู่ในเมืองไทยจ้ะเพราะว่าตำรวจเพิ่นว่ามันเป็น call center แบบอาจจะอยู่แบบทั้งกัมพูเดียไปมานี่แหมจ้ะพี่น้องทั้งหรือว่าอยู่ในไทยก็บ่รู้คือกันเนาะจ้ะเนาะสันนิษฐานไปเตือนภัยเด้อจ้ะอย่าไปในเดี๋ยวนี้มันหลายรูปแบบจ้ะพี่น้องมันมาในหลายรูปแบบหมู่ Apple ก็โดนจ้ะแบบว่า Apple ลง Facebook ไปแหมจ้ะเตือนภัยทาง Facebook โพสต์แอปขายเสื้อผ้าแหมจ้ะที่ว่าหลอกลวงอะแหมจ้ะ หมู่แอปเปิลกะ กระโดนหลายจ้ะหลายคนเนาะ มันระบาดหนัก แซ่บจ้ะพี่น้อง ฝนตกพึ่งเศร้าพร้อมจ้ะ แซ่บ อร่อยมากเลยพี่น้อง เผ็ดบักพริกหน่วยจ้ะพี่น้องเอ้ย แอปเปิลก็อิ่มแล้วเด้อจ้าพี่น้อง คลิปนี้ถ้ากินโมมามกินบ่สุภาพผิดพลาดประการใด แอปเปิล ชาแนล ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อจ้ากะลาพี่น้องไปก่อนนะจ้าสวัสดี